สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งครับ วันนี้เรากลับมาในพระธรรมปฐมกาลนะครับ พระเจ้ากำลังนำยาโคบกลับไปที่บ้านที่เขาจากมา เขาหนีมาอย่างเงียบๆ แต่สุดท้ายก็ถูกกองกำลังของลาบันตามมาทันนะครับ ปัญหาของยาโคบนอกจากหนีออกมาคือราเชลก็ขโมยของของพ่อออกมาด้วยนะครับ แต่พระเจ้าก็ปกป้องทุกคนให้ปลอดภัย แล้วยาโคบกับลาบันก็ทำสัญญาต่อกันที่นั่นนะครับ ผมอยากให้พี่น้องหาเวลากลับไปอ่านด้วยนะครับ แล้วยาโคบก็เดินทางต่อไปนะครับ เขาส่งผู้สื่อสารไปหาเอซาว ผู้สื่อสารกลับมาพร้อมกับข่าวว่าเอซาวกำลังมาพร้อมกับคนสี่ร้อยคนนะครับ ก็สร้างความกลัวให้ยาโคบ พี่น้องครับ เมื่อยาโคบอยู่ในความกลัว เขาอธิษฐานต่อพระเจ้านะครับ ในพระธรรมปฐมกาลบทที่สามสิบสอง ข้อเก้าถึงสิบสอง ยาโคบอธิษฐานว่า ข้าแต่พระเจ้าของอับราฮัมปู่ของข้าพระองค์ และพระเจ้าของอิสอัคบิดาของข้าพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์ผู้ตรัสสั่งข้าพระองค์ไว้ว่า กลับไปยังดินแดนของเจ้า และยังญาติพี่น้องของเจ้า เราจะทำดีแก่เจ้า ข้าพระองค์ไม่สมควรจะรับความรักมั่นคง และความซื่อสัตย์แม้แต่เล็กน้อยที่สุด ที่พระองค์ประทานแก่ผู้รับใช้ของพระองค์ ด้วยว่าข้าพระองค์ข้ามแม่น้ำจอร์แดนนี้ เมื่อมีแต่ไม้เท้า และบัดนี้ข้าพระองค์มีผู้คนเป็นสองกลุ่ม ขอพระองค์ทรงช่วยกู้ข้าพระองค์ ให้พ้นจากเงื้อมือพี่ชายข้าพระองค์ คือจากเงื้อมือของเอซาว เพราะข้าพระองค์กลัวเขา เกรงว่าเขาจะมาฆ่าข้าพระองค์ และแม่แม่กับลูกๆ แต่พระองค์ตรัสไว้แล้วว่า เราจะทำดีแก่เจ้าแน่นอน และจะช่วยให้เชื้อสายของเจ้าดุจเม็ดทรายที่ทะเล ซึ่งมีมากจนนับไม่ไหว พี่น้องครับ ในเวลาที่เรามีปัญหา เมื่อเราเผชิญหน้ากับความกลัว เราทำอะไรครับ เราหวั่นไหว เราโวยวายตีโพยตีพาย แล้วก็ยังกอดความกลัวนั้นไว้ หรือด้วยความเป็นมนุษย์ เราจะหาที่ที่ปลอดภัย หาที่พึ่ง หาคนที่ยิ่งใหญ่กว่า แข็งแรงกว่า มาปกป้องคุ้มครองเราหรือเปล่าครับ ในพระธรรมสดุดีบทที่เก้าสิบเอ็ดข้อสอง ข้าพเจ้าจะทูลพระยาเวห์ว่า ที่ลี้ภัยของข้าพระองค์ และป้อมปราการของข้าพระองค์ พระเจ้าของข้าพระองค์ ผู้ที่ข้าพระองค์ไว้วางใจ พี่น้องครับ พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยของเรา เป็นป้อมปราการที่เราสามารถไว้วางใจในพระองค์ได้นะครับ ในคำอธิษฐานของยาโคบ เขาระลึกถึงพระสัญญาของพระเจ้าที่ให้ไว้กับเขาและครอบครัวนะครับ ผมกลับมาที่คำถามเดิมนะครับ ในเวลาที่เรามีปัญหา เมื่อเราเผชิญหน้ากับความกลัว เราทำอะไรครับ ขอให้เราจะตั้งมั่น ตั้งความไว้วางใจของเราไว้ที่พระเจ้า ร้องทูลความรู้สึกนั้นกับพระองค์ และขอให้เราจะระลึกถึงพระสัญญาของพระเจ้ามากมายที่ให้ไว้กับเราในพระเจ้าของพระเจ้า พี่น้องครับ พระเจ้าจะนำการปกป้องมาถึงเรา พระองค์จะนำสติปัญญาหรือหนทางแก้ไขปัญหา ที่สำคัญนะครับ เราจะสามารถเผชิญหน้ากับความกลัวได้ และเราจะชนะมันด้วยความรักที่สมบูรณ์แบบจากพระเยซูนะครับ พี่น้องครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ทรงเป็นความสมบูรณ์แบบ ในความรักของพระองค์นั้นทำให้เราปราศจากความกลัว แต่ในความอ่อนแอในความเป็นมนุษย์นั้น เรายังอยู่ภายใต้ความกลัว เพราะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เรามองเห็น ที่กำลังท้าทายความรู้สึกของเรา แต่ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะไว้วางใจในพระองค์ และเมื่อเรามีความกลัวเข้ามาในใจ จะร้องทูลอธิษฐานต่อพระองค์ และขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาที่พระวิญญาณพระองค์จะทำให้เราระลึกถึงพระสัญญาของพระองค์ได้เสมอ และได้ทำให้เราไว้วางใจในพระองค์ และได้ทำให้เรารู้ว่าพระองค์ทรงสัญญาแล้ว พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่สัตย์ซื่อ พระองค์จะนำเราผ่านปัญหาความกลัวนั้นได้ ด้วยความซื่อสัตย์ของพระองค์ ด้วยพระสัญญาของพระองค์ที่เป็นจริงเสมอ ขอพระเจ้าเมตตาเรา ขอทรงโปรดให้เราจะเข้มแข็งขึ้น แข็งแรง กล้าหาญและอดทน เพราะว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเรา ขอพระวิญญาณพระองค์จะทำให้เรารู้ว่าพระองค์อยู่ในเรา ทุกครั้งที่เรากลัว ขอพระวิญญาณพระองค์จะทำให้เราไม่โดดเดี่ยว ทำให้เรารู้ว่าพระองค์ทรงอยู่กับเรา ขอบคุณพระองค์ เราขอความเมตตาจากพระเจ้า อธิษฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิต โดยผมวุฒิวงศ์สรรเสริญครับ